สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับพวกเราในรายการ Safe Zone คนโปรดค่ะ วันนี้พวกเราจะไปตามหากันนะคะว่าแต่ละคนมี safe zone คนโปรดเป็นใครกันบ้างค่ะ ไปดูกันเลย
สวัสดีค่ะพบกับรายการ safe zone คนโปรดอีกแล้วนะคะวันนี้เราจะมาสัมภาษณ์เพื่อนนะคะว่า safe zone ของเพื่อนคืออะไรคะสชื่ออะไรคะ
ชื่อแพรค่ะ
สถานะเป็นไงคะ
โสดค่ะ
อยากรู้ว่า safe zone คือของเพื่อนคืออะไรคะ
ก็คือบ้านแล้วก็เพื่อนค่ะ
ทำไมคะ
เพราะว่าทำให้เราไม่เหงาค่ะ
ค่ะแล้วก็ฝากวาร์ปได้ไหมคะ สวัสดีค่ะวันนี้นะคะพบกับรายการ safe zone คนโปรดอีกแล้วนะคะวันนี้เราจะมาสัมภาษณ์เพื่อนๆกันนะคะว่า safe zone ของเพื่อนคืออะไรกันค่ะ เพื่อนชื่ออะไรคะอยู่สาขาอะไรปีอะไรคะ
ชื่อมิมี่ค่ะ อยู่ปีหนึ่งค่ะ สาขาโฆษณาและสื่อสร้างสรรค์ค่ะ
โอเค สถานะเป็นยังไงบ้างคะ
โสดสนิทค่ะ
อยากรู้ว่า safe zone ของคนโสดคืออะไรคะ
อ่าของฉันจะเป็นดูอนิเมะอ่านมังงะแต่พิเศษคือวาดรูปเป็นพิเศษค่ะ
อ๋ออยากรู้ว่าเป็น safe zone ให้เรายังไงคะ
คือสมัยตอนเด็กๆใช่ไหมคะคือการวาดรูปมันคือการเปิดจินตนาการสร้างสรรค์การสร้างตัวละครทำให้เรามีความสุขประมาณนั้นค่ะ
โอเคค่ะ
ค่ะฝากวาร์ปหน่อยได้ไหมคะ
เอ็ม อี เอ็ม ไอ แปดหกสี่ห้า underscore ค่ะ
โอเคขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับพวกเราในรายการ
ค่ะ
safe zone คนโปรดค่ะ วันนี้เราจะมาสัมภาษณ์เพื่อนกันนะคะว่า เพื่อนมี safe zone คนโปรดเป็นใครกันบ้างค่ะ
เพื่อนชื่ออะไรคะอยู่สาขาอะไรแล้วก็ปีอะไรคะ
ชื่ออิมค่ะ อยู่ปีหนึ่งสาขาโฆษณาค่ะ
อยากรู้ว่าสถานะเป็นอะไรคะ
สถานะโสดสนิทค่ะ
แล้ว safe zone ของคนโสดคืออะไรคะ
ก็ฟังเพลงอ่านนิยายค่ะ ใช่
ทำไมถึงเลือกฟังเพลงกับอ่านนิยายคะมันเป็น safe zone ให้เรายังไง
โอเคค่ะ ก็คือฟังเพลงเนี่ยมันช่วยฮีลใจเราตอนแบบเงาๆอะไรอย่างนี้ ส่วนนิยายก็มีหลายแนวค่ะแบบโรแมนติกดราม่าก็เลือกอ่านได้เลย
ใช่ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะแจกวาร์ปได้ไหมคะ
ได้ค่ะ เดี๋ยวให้
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้พบกับพวกเราในรายการ safe zone คนโปรดค่ะ วันนี้เราจะมาสัมภาษณ์เพื่อนกันค่ะว่ามี safe zone คนโปรดเป็นใครกันบ้างค่ะ
เพื่อนชื่ออะไรคะแล้วก็อยู่สาขาอะไรปีอะไรคะ
ชื่อเฟนค่ะอยู่ปีหนึ่งอยู่นิเทศนะคะสาขาโฆษณาค่ะ
อยากรู้สถานะของเพื่อนหน่อยค่ะ
โสดมากค่ะโสดแบบโสดสนิทคือเงียบกริบมากไม่มีอะไรขนาดนี้แล้ว คือโสดมากค่ะ
Safe zone ของคนโสดคืออะไรคะ
safe zone ของตัวเราเองนะคะคือแม่ค่ะ
เพราะว่าอะไรถึงเป็นแม่คะ
เพราะว่าแม่คือทุกอย่างค่ะแม่คือกระเป๋าตังค์เคลื่อนที่ แม่คือ สิ่งที่อยู่ด้วยแล้วสบายใจเพราะแม่ให้ตังค์ค่ะ
อันนี้คือเป็นคำตอบที่ไม่เหมือนใครเลยค่ะ
เดี๋ยวฝาก warp หน่อยนะคะ
เออไม่ให้ได้ไหมคะ
เออ
เอาไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวขึ้นให้เต็มๆเลยค่ะ
ตรงนี้เลยนะคะ
โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพบกับรายการ Safe Zone คนโปรด นะคะ วันนี้เราจะมาสัมภาษณ์น้องๆ น้องๆอยู่มไหนคะ
อยู่มห้าค่ะ
เอ่ออยากถามสถานะของแต่ละคนหน่อยค่ะว่าสถานะเป็นไงคะ
โสดค่ะ มีแฟนค่ะ
โสดค่ะ
พี่อยากรู้ว่าแบบ safe zone ของคนโสดกับคนมีแฟนเนี่ยต่างกันยังไง แล้วก็อะไรคือ safe zone ของคนโสดกับคนมีแฟนคะ
ก็ต่างกันค่ะ เพราะว่าตอนมีแฟนเราก็จะมีแฟนเป็น safe zone แต่ว่าตอนโสดเราก็จะมีแค่ตัวเองที่เป็น safe zone
ทำไมทำไมน้องคิดว่าตัวเองเป็น safe zone
เพราะว่าแบบว่าเราไงเราก็เกิดมาคนเดียวทำอะไรคนเดียวอะไรเงี้ยค่ะ ก็เลยคิดว่าตัวเองก็จะเป็น safe zone ให้ตัวเองดีที่สุด
อันนี้รักตัวเองนะคะ ดีดี
ก็ถ้าเกิดว่ามีแฟนก็จะมีแฟนเป็น safe zone ค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าโสดก็จะมีเพื่อนๆกับครอบครัวเป็น safe zone ค่ะ
อันนี้พี่อยากรู้นิดนึง มีแฟนเป็น safe zone เนี่ยแฟนแบบเป็น safe zone ยังไงให้เรา
ก็จะแบบคอยรับฟังค่ะ ก็แบบจะคอย support อยู่ข้างๆ คอยกอดอยู่ข้างๆเวลาเสียใจ
ค่ะคนต่อไปเลยค่ะ
หนูว่ามีแฟนก็เป็นครอบครัวแล้วก็เพื่อนแล้วก็หนูเป็น safe zone มากกว่าค่ะ แล้วก็ตอนโสดก็ยังเป็นหนูแล้วก็ครอบครัวแล้วก็เพื่อนๆมากกว่า
แบบก็ อยู่กับตัวเองดีที่สุดเนาะโอเคค่ะครับ ของแต่ละคนนิดนึงค่ะ
ไอ จี เค จุด เค เอฟ เอ็กซ์ เอ็น จี จี ค่ะ
underscore S U N S H I N G F O R M E ค่ะ
underscore im adorable ค่ะ
อยู่กับพวกเราในรายการ Safe Zone คนโปรดค่ะ วันนี้จะมาถามน้องๆนะคะเออน้องๆชื่ออะไรกันคะ
ชื่อเนยค่ะ
ลูกแก้วค่ะ
เออเสเออสถานะเป็นยังไงบ้างคะตอนนี้
โสดค่ะ
โสดค่ะ
พี่อยากถามว่าเออสำหรับคนโสดนะคะ มี safe zone คนโปรดคือใครบ้างคะแบบว่าในสำหรับคนโสด
ตัวเองก็ได้ครอบครัวสัตว์เลี้ยงอะไรได้หมด
หนูมองว่าเป็นครอบครัวละกันค่ะ ใช่ เพราะว่าคุณแม่ทำให้ทุกอย่างเลย
ของหนูก็มีครอบครัวกับเพื่อนค่ะ
ส่วนใหญ่ก็เป็นครอบครัวเนาะค่ะเพราะว่าครอบครัวก็คือให้ความรักที่ดีที่สุดให้แก่เราค่ะเอ่อแจก warp หน่อยได้ไหมคะ
เอาเป็น ไอ จี นะคะ S S U P N O E Y underscore ค่ะ
ไอ จี นะคะ K A E W K O N J I N G ค่ะ
ขอบคุณค่ะ พบกับรายการ Safe Zone คนโปรดอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาสัมน้องๆกันนะคะ อยากรู้ว่าชื่ออะไรโรงเรียนอะไรแล้วก็อยู่มอะไรคะ
ชื่อปวยเล้งค่ะ อยู่ม สี่ โรงเรียนเซนต์โยเซฟเมืองเอกค่ะ
ชื่อแองจี้ค่ะ อยู่มสามค่ะ อยู่โรงเรียนเซนต์โยเซฟเมืองเอกค่ะ
ชื่อมูลาอยู่ม สี่ โรงเรียนเซนต์โยเซฟเมืองเอกค่ะ
ค่ะ พี่อยากรู้สถานะของแต่ละคนนิดนึงได้ไหม
ไม่โสดค่ะ
โสดค่ะ
ไม่โสดค่ะ
พี่อยากรู้ว่า safe zone ของคนโสดกับคนมีแฟนแบบคืออะไรอย่างเงี้ย
Safe zone ของหนูก็คือแฟนหนูเองนะคะ เพราะว่าเขาเนี่ย take care ดีมากเลยค่ะ
safe safe zone ของหนูคือการเล่นเกมกับเพื่อนค่ะ แล้วก็ฟังเพลงอะไรอย่างนี้ค่ะ
ของหนูก็เป็นเพื่อนค่ะ เพราะว่าอยู่กับหนูตลอด
สุดท้ายขอแจกวาร์ปได้ไหมคะ
ได้ค่ะ L ศูนย์ V สาม underscore P R สาม T T Y Y ค่ะ
อ่า ไอ จี เป็นแองจี้แองจี้มากค่ะ
underscore mula จุด m ค่ะ
ค่ะ ขอบคุณน้องๆนะคะ ขอบคุณค่ะ
จบกันแล้วนะคะ กับรายการ Safe Zone คนโปรดค่ะ
เราได้ข้อสรุปอะไรจากการทำรายการนี้คะ
จากการที่เราไปสัมภาษณ์มานะคะ แต่ละคนนะคะมี safe zone คนโปรดที่แตกต่างกันออกไปค่ะ ไม่ว่าจะเป็นครอบครัวเพื่อนหรือคนรักนะคะ แล้วก็อื่นๆอีกมากมายเลยค่ะ
ค่ะ แล้วสุดท้ายนะคะ ไม่ว่า safe zone ของคุณจะเป็นใครหรือเป็นอะไรก็ตาม อย่าลืมรักตัวเองแล้วก็มีความสุขในทุกๆวันเยอะๆนะคะ
Have a good day ค่ะ